สวัสดีครับช่างกันมันเดียครับ วันนี้มาอยู่วัดใต้บ้านหันครับ ช่างกันมา งาน ขาวดำ มาส่งอะไรยายของช่างกันครับ วันนี้ ฌาปนกิจวันนี้ครับ ก็เลยพามาเที่ยวชมวัดที่หลวงพ่อช่างกันอยู่ มรณภาพที่นี่ เป็นติดตามรับชมครับ เปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วก็สวยร่มรื่น นี่ครับ หลวงพ่อทันใจ วัดใต้บ้านหัน โดยรอบ นะครับ โดยรอบแต่ก่อน อยู่ตรงนี้ครับ ร่มรื่นมากครับ ต้นไม้ต้นไร่สวยงามร่มรื่น ร่มรื่นน่านั่งมาก สะอาดสะอ้าน ครับ บริเวณในวัด ร่มรื่น สะอาดสะอ้านเงียบสงบ น่านั่งเล่นน่านั่งสมาธิครับ วันนี้มีงาน
แล้วข่อยโพสต์เขาบ่เคยเซ็นเซอร์จักอย่าง ข่อยโพสต์ไปเลยทันทีโลดของจริง
บอย่านเขาว่า มันที่มานำทีหลัง
ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ไผเนาะ
คันบ่ถือคันมันถือบ่ว่าแม่นบ่
แม่น นี่ครับ ศาลาทำใหม่ แต่ก่อนมันเป็นสระ ปลาครับอยู่ในวัดมันมีสระลูกหนึ่งที่อยู่ในวัด ทำใหม่ อันนี้ทำสวย ประตู ศาลาโรงธรรมนำสุขนะครับ นะครับร่มเย็น บริเวณวัด ร่มรื่นครับ ห้องน้ำ นี่ครับ บริเวณ ครับ ฝากคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ